สวัสดีครับวันนี้วันนี้หนึ่งเดือนสองออกมาแล้วเจิดแปดเปนอีพีที่สามสิบคลิปสองครับบทที่สิบสี่บทหัวมหาสมัยสู่เดวังเมสุตั้งเอกังตมะยังบะกวาสักเกสูวาราติกาปีลาวะสู่ตมิงมหาวเนมาตาพิภูสังคนะสังพิปตะมาเตีพิภูตะหาตาเตีตเปหิวะลาหงเตีตตาหี จัโลกะคาตูอิติวตาเยโยเยนะตันนิปติตาโหตุภะวันตาตังตานายาพิภุสังฆาจจะอาตาโขจะตูนางตูทาวาสากานิกานังเทวนางเอเตตาโหติอัจยังโขภะกวาสังเกตุวิหารติกาปีเลาวะาถูกมิงมหาวเนมหาตาพิภุสังฆนาสังติปัจจามะเตหิพิภูตาเตหิตาเปวาลังเตหิตาตาหิจาโลกะคาตูหิ เอวายตาเยวุเยนาตันิปติตาโหติพระวันตาตังตานายาภิปุตังกจัยันุนามายามปิเยนาพระวะเตนุปัสังกะมียามะอุปะสังกะมิตวาภะวะโตตันนิเกปตะกาตาปาเยตยามาติอาโกตาเดวตาเยยะอาปินานาวาราวาปุริโสธรมะทิตังวาบาห์ภาษาลียาภาสานิตังวาบาหังตมิเชยะเอิวามิวาสาสุตา ເດໂຕເດວະໂຕອຕະລາຍຕາພະວະໂຕໂຕຣະໂຕປະໂຕລັງອັວະາກະວັນຕະນັງອະວິເດວະຕາວາຍຈະມັງຕັງອະຖາໂຕເອກາມັງຕັງຕິຕາໂກເອກະເດວະຕາ สังลาติอาตโผอัปปาราเิวตาภะวัตโตสันนิติกตอิมังการังอาปาติอาตาปิโกโตตามารตาสุจิงจิติอันันโนชุตุมากาสุตังสารตีวเนีตานิกะเหตุนิอิติยานิรักขันติปัิตา อาต่โขว่าเวลาเทวดาเพราว่าโตตันิเกมังกาลังอบารสิเจตวากีลังเจิวาวากีลังอินทากีลังโอตามิมาชาเตจานันติตุตาวิมาราจักขุมาตาตุตันตาถุตุนาคาติอาตะโว่าเวลาเทวดาเพราว่าโตตันิเกมังกาลังอบาติเยเกจิพุตารันลังกาันตาเนนะ เตคาตมิติณอปายยะภูมิปหายยะมนุสังเดหันติวายะปาลิภูเลตันติเตยตะโขว布าวิขุมันเตติเยโยเยนาพิโตเยท่าตาตูโลกตาตูตูเทวตาสันนิปจิตาโหติต่าท่าคาตังทาสะนายะอิขุตังกาจ่าเยปิเตวิโตเวเอตุอติตามานานังโตสัมมาสัมพุทธา เอสามปีพรวันตานาเกตบารามายวะเทวะตันนิวันตายหังโกเยยะถาปีไมหังเอตลายเอปิเตพิโกเวปภฏิสันติอนาคตามาตารังอนาคตโตสัมมาพุทธาเตสัมปีพรวันตานาเอตบารามายวะเทวะตันนิปิกาภาปิสันติเยยะถาปีไมหังเอตาไลอาติกิตามีพิกวีเทวะกานังามามิกิจามิรามิพิกวี เดวยากานังนามามิเนติตามิปิกวเดวยากานังนามามิตังสุนาตาตาทุกังมามาสิการโากรตาปาบิตามิติเอวังอาตาติโภวิภูภควะโตปจัตโศโสพระว,ว,ว,วาะววเอเตหะโวจะสิโลกมะมานุกันสามิยะถากุม,มาตาตาติตาเยติตา สิริกามภลังปะหิตตตาตมะอิตาปุถุสีหาวะสะรีนาโลมะหางังภาภิสันมุโนโอาตาตมะนาสาตุทาวิปัสนามามนาวิลาวิโยปะยะสะเตยันวาเกนะกะปีลาวะถเวอโตะมันตัยส,เ,ส,ส,ะะเ,สะะเตเตตาสาวเกตาลเนลเตเตวะกายาอภิกันตาเตวิจนาตาพิข่วโว เอจ่าอัตตาสามารุรุลงตุตวาพุทธะสาธาตนางเตสามป่าตุหาตุยานางอมนุสาทะต่นางอเปเกตตามาตาปุตหาสังอัตตะสัตตลิงสัตตังเอตังหม่าสานางอมนุสานะมาตาสุวะปะเกนันต์มาตาคุติสาภาลาปุถารหงตังจัสมพางอภิยายะ วะวะขัติยายะาจาักขูมาอันโตมันตายจัตตาสารเกตา,กานีละเตเทวกายาภิกันตาเตวิตนาถาภิกขะโวเยโยหังกิตาหิสามิกิลาหิอุป,ปพระโตาสตัสสะหายะวะยักขากุมมากับปีลวาวะถาวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยะาตาติโนโมทามานาภิกามืงมืงนังสามิเตงวะนางฉะสะ หาสาเอมะวะตายักขานานาตะวันนิโนอิกทีมันโตทุทีมันโตวันน้มันโตยาตาตีโนโมทามานาพิการเมืองมีกุนัางสามีเตงว่านางสาตาคิลาติสะหาสายักขานานาตะวันนิโนอิกทีมันโตทุทีมันโตวันน้มันโตยาตาดีโนโมทามานาพิกาเมืองมีคุนัางสามีเตงว่านาง อิเจเตโสภาส i, สาอัคหายักขานานะตะวันที่โนอิริมันโตชุดที่มันโตนะามันโตยะตานีโนโมดามานาวิการมือมือนางมีเตงว่านางเวตามิตาปัจจายกขานานะตะวันที่โนอิริมันโตชุดที่มันโตนะามันโตยะตานีโนโมดามานาวิการมุอมนางแบบมีเตงว่านางปูมิโลลาชัค่ะิโกเวปุละสานิเวตานางดิโยนางจะตาสักสังยาขานางบาลีปุก ปาสติกุมิโลราชาข่ะอิโกโสปะค้าสามิเปิงว่นางบุรีมาจาทิ่สังราชายะตตาโธปสาติคามทานาปางอาภิปาติมหาราชายะตตาติโธปุตตาปิตาสาวาโวจังมานามหังว่ละอิติมันโตโทิมันโตอนนามันโตยะตากิโนโมนามานาเกระมุนุนางสามิเปิงว่นางทากีนันจ่าที่สังราชวิโรโหตับ ปะปะตาตาติกุมบานานางภิบาติมาลาญายิตาติโดโบตาปิตาตาว้าโอ้โหกำมานางมังวาลาอี่ที่มันโตทุ่ทีมันโตวันนันมันโตญาติตโนโมดามานาวิกาเมือพินางตาภิติงว่านางบาติมามาจ่าที่ต่างราจาวิรูปักโผปะตาตตินา กานางพิปปัติมาร,ราชายา,า,าติโตปุตตาปิตาตาบ้าโวอิรรมานังหมังวาลาอิทิมันโตตุติมันโตวันนามันโตยาตตินโนนามานนาวิกามุนางบามิเตงวานางอุตตะลังจากที่ต่างราชาคูเวโลตัดปะสาติยาตานางพิปัติมาราชายาติโตปุตตาปิตา โบยจงวานังหม่างวาลายปิมันโตยุปิมันโตวันนามันโตยะตาตีโนโมดะมานามีการมึงนางแบบนี้เป็นวังโบนีมาที่สังทาตาลัตโตทากีเนนาวิลูหะโกปะติมาเนวิลูปักโขกเวโรอุตะลังที่สังจัตตาโลเตมหาราชาตมันตาจัตุโลท่สากัมตนลมะนาอักขสุวนาปปิลวะ เาเวเตสังมายาวิโนทายาภูวันจานิกาสตามายาคุเตนทุเวเกนทุวิทูกาวิปูโตสนะจันทโนกาเมเตโตจะกินนุมันทุนิมันทุจะกปะนาโทโอปะมันโยจะกเทวะตุโตจะมาตาริอิตะสตโนจะคขับ,บังโบนะโบราชาชาะโนตะโพ อาคูปัจจสิโขเจวาติมาลูสุริยวัจจะสาเอเตกัญญาจาราชาโนคัมราตตาหราชาพิโลโมตมานาวิกามุนุนางตามิติงวานาาตาคูนาบาตานาคาเวสาลาตตาชากากัมบาตตาอาคูปายาคาตายติกิยามุนาตารัตจาอาคูนาคายาติโนเอราวันโนมานาโค โสปาคาตามิติวน,นางเยนากา,าราชาตาสสะหาลัมติทิป,ปาติจาปากาวิตรทะก,กัคูเทวายตาเตวนานามะปัตตาจาัรลาตุปันนาอิติเตตะเตตะ,ะนามังภิยันตา,านาการาชา,านามาติตุปันนตโตเกมามะกาติวุตโตสังหาวิหาวาจายูปะหายันตินากาาตุปันนา แล้วตะนางกะนกกังโตกุตังกิตาวาชิละหันตานาตามุตังอาตุลาทิตาพราะวาโลวาสาวะาเ,เตเตอิทิมโตยะสาติโนกานากันจามาวติมาอาตุลาธานาเวตาเวปจิติตุจิติจามหาราชานาตุติตาหะสะกันจ่าพรริตุตานางกับเปเวโลจามามกาสังนังหิตาบาลิงเบนาลาวุภักขามุ ตาข้ามุงตามะโยดามิปันตันเตที่ปุ่นงังดังนิ่เป็งว่านางังอาโปจะเทวาปัตวีจเตโยวาโยตทาข้ามืงวาลุนาวาลุนาเดวาตมาจะกยะสสะส,าส,าสาหามีตาการุณา กายกาคูเดวายตาติโนตตาเตตตาตากายาตเตนะนาตะวานิโนติมันโตติมันโตนามันโตยตติโนโมตมานาภิกามุนังต่ไม่ติงว่านังเวรุจาเทวาตาลีจาอาตมาจารุเวยามาจันคูปานิตาเดวาจันนามาคูบุรักอิตารสุริ ปูปานิสาเดวาตุริยามาปูปุระกิกานักตานิปุระกิตาปูมันทวาลาหกาวตุนางวาตะโวเถโตตักกาปาคะปูดินทะโวตัตเจตักกายาตะกเปนานาตะวันนิโนอิทิมันโตอุจิมันโตวันนามันโตยะตะวินโนโมดามนาวิกามุนุนขังแบบวิติงวนาณาปูตาปูเดวาเจลามะชิติลาลิขาอาทิจักาจา โลชาจ่าอุมาบุพะนิพาติโนวะลุนาตาธัมมาจ่าจตุตาจ่าเอเตชะกายเลยะตุลิลาอากูเทวาวาลตเมิติโนทตเตเตตุกายาตเปนานะวตน่โนติมันโตทิมันโตวันนวันโตยะติโนโมตมานาธิกามึงนุนางาวมิติมันา สนะัมานามหาระมานามานุสามานุสุตตสมาคิตา,ตา,าปารูติกาอาคูอาคูมโนปารุติกาตาคูหะยะโยเทวาเยจาโลหิตาวาติโตปาลคาม ah าหาปาลคามาูเดวตาย,าสาททะ,ยะสัตติโนตัตเตตัสตักกา,กายาตัปนาะนันะตะวันนิโนอิมันโตธิมันโต อนัมันโตยะตานินโนโมดามาวิกามือยุนาบามิติงวนาโรกากะลุมหาลุนาอาภูเวคนาตาตาโอราตะะังหาบาโมกาอาภูเดวาวิจักนาตทาบันตาหรากานามิตรกาจะยะตาติโนธนายังอาภูบายุโนโยทิตาบีว่า ตาติตัตเตตากากกายตับเบนานะโวันิโนอินติมันโตอินติมันโตนามันโตยาตาติโนโมตานาวิกามือนางตามินติมวานังเขมิยาตุติยายามากันกาจะยาตาติโนสามพิตาวาลามาติตาโชตินามาจะอาปาตวานิมาลติโออาคูอาดาคูปาลมา นิตาตัเตตกกายาตัเบนะนะตะวันที่โตทีมันโตนะมันโตยังตัดินโาหมดววนี้กามมนหนักังมิติงวันนักตัเตเตเดวานิกายาตัเบนะนะตะวันดิโตนะมามาเยนนะจันโกงเยจันญาตัดิตาตาป่าวุตตาชาติมะกีลางโอคาตินามาตะวางตะเกโกข้างตาดลางนาคาจันดาวาติตาติตัง ถูกโมมาบาลามาโตจาตุวตวะอิทิมาโตตายันนานุมาโลติโตจะโอปากาต้ามิติงว่านางกาโมมาโลกานางมหาวมมาทิติทัตถิถูกปันถูปาปันโนถุกทิมันโตพิสมามกายโยยะตาติโตทะ,ะเถอิจรากูปัจจเกว่าตะา วาติโนเตจังจามตตาโตอาคาหาริโตบาลีวาอิโตเตจ่าสมเตอาภาวกันเตตินเตเด,ด,ดวะตะภูมเกมาลาเนเตนาวิกามิปัส,สการหาตามันทิยางาจากะหาถาวะจวะเอเกนะสามันวะวัตุสามันตาบาลีวาเลวาโลตุไม่จิตถากิติโนนางอาทิตติตัสมาเตโนกันหาเตนงางอะ เบตาอิปานินาตารามะอาจะสารังกตวานางเวรนางยาปาบาภูสะโกเมโททนายันโตสาวิตุโกปตาโตปจุทาวัตุสังคุโลอารยะเอีวัตตสสารังอาภิยายาวิวากิตานาจักปุตาอามันตาิตตาตาเกตะเนระเตมาละเตวนาอาภิกันตาเตวิชานาอัตากาว เจจอาปะอาตปะมะกาลุงตุตวาวุฒททันตาสาสนางวีตาลค่ายปากาเมืองเนตังโลมันปิอิจายุงตับเบวิตะสังฆลามายาติยาตาติโนโมดันติตาพูเตยตาลเกเตชะเนสุตาติดทีสิบห้ามงคลมหาจักรวาลใหญ่ติลีติตามาติเตโชชายาติติมหิีิมหากุนาบาลีมิตะ ปุยอาทิการัสสะสามตังตาลายานิวาลานังสัมกาตะภะคะวะโตระหังโตตัมมาธัมมุตตะตาวัตติตัมมหาปุริตาลักขานุปาเวนะอาตีตายานุยะพันนานุบาเวนะอัตตาลายะสัมมะคะลานุบาเวนะจันบังนะบังติยานุบาเวนะเกตุมา ลานุบาเวนะทะเลปารามิตานุบาเวนะทะเลอุปายาตมิตานุบาเวนะตาปะลามะปะตาลามิตาน ota, iałem, ุบาเวนะตีลาตสมาทิปัญญาน people, conduct, ุบาเวนะบุตรานุบาเวนะดัมมานุบาเวนะตังกานุบาเวนะเตเจนุบาเวนะอิตลานุบาเวนะปาลานุบาเวนะยายะดัมมานุนานุภาเวนะจตุลาตีติตาหาสะ ธรรมาขันธานุบาเวนะนาโวโรกุตาละธรรมานุวาเวนะอัตคีกามาานุบาเวนาอัตตามาปฏิยานุวาเวนะอัตกินญานุวาเวนะจะตุสันตยานานุวาเวนะกะกะทาลายานานุวาเวนะธรรมปุตตะยานานุวาเวนะเมตตาการุนามุติตาุเบคานุบาเวนะตัปะบาลิตานุวาเวนะ ละัตะนานาตายะสารนานุวาเวนะตรงหางตับโพโลโคลปุปันทะวาตุโขโทมะนาตุปายาสานินาสันตุตับพระอตตรายาปิวินันตันตุตับปาสังกาลาองหังชามีนันตุทีกียุตาตรงหางหตุตาละวะติทีวานะธรรมาโปกิหตุสัมวราอากาตับพระ,ะพระตาวานะปูตาอังดามาโมตุตาบาคา เทวตาตาตาม,มาโตเฮน,นุลักขันโตพ <c oughs> าวันโตสามัง อาละังลักขันตุตับปฏิวตาสามภาวุตานุบาเวนะตาตาตวตีปวันตุเตปวันตุตาตามมังกลังลักขันตุตาตับปฏิวติสามภารรมานุบาเวนะตาตาตวตีปวันตุเตปวันตุตาตามมังกลังลักขันตุตาตับปฏิวัติสามภารุธานุบาเวนะตาตาตวตีปวันตุเตนะขัดตะยักษ์ขาภูตานังปาปะคะหานิวารนาปะริตะสานุภาเวนะ หันตวาเตสังอุปะทเเวนะขัดตยักขานุบานังปะปาปะฆาหานิวารนาปะลิตะสานุภาเวนะหันตวาเตจังอุปะฏเเวนะขัตตยาภูตานังปาปะฆาหานิวารนาปะลิตะสานุปเวนะหันตวาเตจังอุปะฏเว บทที่ิบหกัสเทกะละตคาถา,าอาตีตางนา,นาวาคะเมยะนาปาติกังขาอานาคตางบุคคลไม่ควรคำนึงถึงที่ล่วงไปแล้วไม่ควรมุ่งหวังในสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทตีตามปาหีนางตังอปะตันจะอานาคตังสิ่งใดที่ล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันที่ล่วงไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันที่ยังไม่มาถึงปัจจุบันนั้นจะ โยธรรมะตัฏฐะตัฏฐาวิปัสสติอาห,งอา,า,หางอาสาังหิลังอาสังปุตังตังวิถามะนุพระโูหะเยบุกคนคใดเห็นแจ้งรมปัจจุบันไม่งองแง,งงไม่ต้องแงงในตำนาน,นั้นบุกคลน,น,นั้งจิเมจดเรือนเนื่อให้บุบปงเดินอัดเชวากิตตมาตามปากโกใช้ยมามะละนางตุเวเพื่อความแยบยนในวันนี้เล่าใครเล่าถึงความตายในวันพรุ่งนี้ อิโนสังคารันเตนะมาหาเสเนนะมาจุนาว่าปัดเพียงกับแม่เมตุราภุมีเสียาไหนนั้นย่อไม่มีแก่เราทั้งหลายวางวิหาริมาตาปิงอาโหรัต,ตามะปันทิตังตังวาอันเตกาละโตติสันโตอาจิขะตามุนีติพามุนีวุฒังบย่อมเรียกบุคคลู้มีอติอยู่อย่างนั้นมีความเบียนไม่เกียกรกัางกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตีหนึ่งด้วยประการชนีแล้ว17อภิหาปจจจเวคณาปถาถะชะลามโมมะหิชะลางอนติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาแต่ลงคนคมนกองแก่ไปไม่ได้ปายารัมโมมะหิปายาทิงอนาติโตเรามีความเกี่ใกล้เป็นธรรมดาแต่ลงคนคมนกองเกี่ใกล้ไปไม่ได้มาละนะทัมโมมะหิ มาะนางอานาตีโตเลังมีความตายเป็นธรรมดาจะลวทุความตายไปไม่ได้กับเปหิเมปิเยหิมานาเปหินาณาปาววินาวเราจะลาเวนืนอิตึงตางๆคือจะรู้แต่ต้องกวาดจากของที่เราละเกินใจดังปิ้นปายกรรมังจากโกมาหิกรรมังดดยาโสกรรมังกรรมยนิกรรมพันดุกรรมปาฏิ ละจัณโนเรามีกรรมเป็นของตังมีกรรมเป็น้ว้ยบุญมีกรรมเป็นนันเกิดมีกรรมุกอีกตามีกรรมเป็นเบื่องอาศายยังกลังมังกาลิตานี้ยังกานางวาปากลงวาตตะตายาโรภะปิตานี้เราจะทำเราจะทำกิจกรรมใดๆเป็นบุญหรือเป็นบาเราจะเป็นตายาคือการจะต้องได้รับผลกันนานตืบไป เอวังเมอิมาหิอาภิหางบะเจวหิตพังลาตั้งหลายกนมีอะไรอย่างนี้แหละทุกๆวันเทิน